ในฐานะ คนนครศรีธรรมราชและก็เคยเป็นสสนครศรีธรรมราชมาหลายสมัย ขอต้อนรับและก็ยินดีที่คุณเศรษฐาได้ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช คุณเศรษฐาได้ไปไหว้พระบรมธาตุเจดีย์ไปไหว้ศาลหลักเมือง ไปไหว้ไอ้ไข่ วัดเจดีย์ ก็เป็นปกติของผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะไปนครศรีธรรมราช ก็ต้องสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด ผมอาจจะไม่ได้ไปต้อนรับคุณเศรษฐาด้วยตัวเอง เพราะว่าอยู่ในเงื่อนไขการพักโทษ ซึ่งโดยปกติผมก็จะ ไปต้อนรับอยู่บ่อย ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ระดับนายกรัฐมนตรีไปพื้นที่นครศรีธรรมราชผมก็จะ ไปต้อนรับด้วยตัวเองทุกครั้ง นะครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็ไม่ได้ไปแต่ว่ามีพี่น้องประชาชน ไปต้อนรับกันมาก มีนักการเมืองในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ไปต้อนรับกันครับ สิ่งที่คุณเศรษฐาพูดอยู่ตลอดว่าการลงพื้นที่ของท่าน เพื่อที่จะไปรับฟังปัญหาเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชน แต่ว่าผมเห็นภาพข่าว การที่พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชมาชูป้าย เรียกร้องเงินหมื่นแต่ว่าไม่ใช่เงินดิจิตอล มีเจ้าหน้าที่มาสั่งเก็บ คือผมแปลกใจอะครับว่าคุณเศรษฐาเวลาลงพื้นที่ต้องการที่จะเห็นป้ายเชียร์ป้ายให้กำลังใจ ป้ายทวงถามเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นว่าจะได้เมื่อไหร่อย่างนั้นหรือ ป้ายอื่นๆที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคุณเศรษฐาไม่อยากจะรับฟังหรือไม่อยากจะเห็น คือผมไม่แน่ใจว่าการสั่งเก็บป้ายที่มาเรียกร้องเงินสดไม่ใช่เงินดิจิตอลเนี่ย จริงๆไม่ใช่ประเด็นที่รุนแรงนะครับ แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่มาสั่งเก็บไม่แน่ใจว่าเป็นการกระทำของทีมงานของคณะผู้ติดตามหรือว่าเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัด หรือว่าคุณเศรษฐาสั่ง ไว้เป็นนโยบายว่า ป้ายที่เป็นลบ ไม่ต้องการรับต้องการรับแต่ดอกไม้ไม่เอาก้อนอิฐอย่างนั้นหรือ คือผมอยากจะให้คุณเศรษฐาได้เข้าใจว่าการลงพื้นที่ต้องรับฟัง ทุกมุมมองทุกปัญหาของพี่น้องประชาชนครับ เมื่อเราเปิดกว้างที่จะรับทราบปัญหาของประชาชนก็ให้สิทธิ์ที่เขามาแสดงออกความรู้สึก อย่างตรงไปตรงมา โดยอิสระภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญครับ คนนครศรีธรรมราชเป็นคนจริง ตรงไปตรงมานะครับเมื่อคุณเศรษฐามาเขาต้องการอยากจะได้เงินสดมากกว่าเงินดิจิตอลเขาก็แสดงออกชูป้ายเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบ แต่ขณะเดียวกันมีความรู้สึกว่าเหมือนว่า อะไรที่ ไม่ดี เอ่อไม่เป็นบวกกับนายก ทีมงานก็ไม่ต้องการให้นายกเห็น ผมอยากให้คุณเศรษฐาเนี่ยใจกว้าง อย่าใจแคบ เปิดรับฟังความเห็นของประชาชน อย่าทำตัวเหมือนกับนักการเมืองในยุคเผด็จการ ที่ต้องการแต่คำหวานต้องการแต่คำชม ไม่ต้องการความเห็นต่างไม่เคารพความเห็นต่าง ซึ่งอันนี้ก็ฝากไว้ครับเพราะคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วก็ประกาศอยู่ตลอดเวลาว่าลงพื้นที่เพื่อจะรับทราบปัญหาของประชาชน เมื่อประชาชนมาสะท้อนปัญหาก็ควรรับฟังและก็นำไปพิจารณานำไปแก้ไขจะทำได้แค่ไหนก็เป็นสิทธิ์ของท่านนายกครับ เพราะผมรู้สึก เสียใจ รู้สึกผิดหวังกับการลงพื้นที่ของคุณเศรษฐาในนครศรีธรรมราช ในครั้งนี้และก็ขอให้กำลังใจกับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชที่ได้แสดงออกอย่างตรงไปตรงมา สมกับเป็นคนจริง ของ คนคอนบ้านเราครับ